พระภูมิพลคือสยามคือนามไทย จำหลักไว้ทุกดวงใจในแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท jslglobal Media จำกัด และบริษัทในเครือ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุริวิภาฮอลิเดย์ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ วันพ่อแห่งชาติ ทุกวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทุกครั้งรายการสุริวิภาเองได้มีโอกาสพูดคุยกับคู่พ่อลูกหลายคู่ทีเดียวไปชมค่ะ ตอนที่แฟร์เข้ามาเขาแสดงอาการของความจริงจังกับงานให้คุณพ่อคุณแม่อุ่นใจแค่ไหน
ครับก็ก็ดีฮะแรกๆนี่เขาก็
เชิญคุณพ่อค่ะ
active มากนะฮะ
คุณพ่อก็บอกตลอดเวลาว่าอย่า ถ้าเราไม่ยอมแพ้ก็คือยังไม่แพ้ แล้วเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะ ต้องทำได้สิ
อือฮึ
ไม่เป็นไรคราวนี้หมดแล้วก็กู้เอาก็ได้
กดดันไหมคะที่มีทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เก่งเหลือเกิน ต้องบอกว่าเก่งจริงๆ ในช่วงที่ได้รับใช้ได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ คุณพ่อตามเสด็จในทุกที่ที่ท่านเสด็จไหมคะ
ไม่ใช่ทุกที่หรอก เราเป็นองครักษ์ผู้น้อย
ค่ะ
เขาจะตามเสด็จ ในงานที่เป็น อาทิเช่นการออกพระกำลัง
ว่ายว่ายอยู่มีอยู่วันเขาบอกว่าขึ้นมาซิแล้วก็ถอดห่วงชูชีพตอนอายุสี่ขวบนะโยนลงไปกลางบ่อตรงที่ลึกที่สุด
เอาชูชีพออก
ใช่ตรงที่ลึกที่สุดเลยแล้วก็โยนลงไปยังจำความรู้สึกตัวเองตอนนั้นได้ว่าโอ้โหดำดิ่งลงไปแล้วคิดว่าแย่แน่ๆ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ แปรงสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์
สนับสนุนโดย ใหม่แปรงสีฟันซอลแปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
สำหรับครอบครัวนี้นะคะ เราเดินทางไปถึงสมุยค่ะ เรากำลังพูดถึงครอบครัวทองสุขค่ะ ลูกชายวัย ยี่สิบสี่ มารับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องของการดูแลธุรกิจค่ะ
เกาะสมุย ดินแดนสวรรค์ ทะเลเป็นสีคราม
และสถานที่แห่งนี้ล่ะค่ะถือว่าเป็นบ้านหลังแรกของน้องแฟร์และครอบครัว และตอนนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรา แนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคุณวิทยา และคุณพิมพรทองสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่าน คุณพ่อค่ะสถานที่แห่งนี้เนี่ย ถ้าจะนับกี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มมาก็ที่ผมทำนะฮะก็เริ่มตั้งแต่ปีสองเจ็ดนะครับ
อือฮึ
สองเจ็ดก็เอ่อยี่สิบเก้าปีนะฮะ
เรียนการโรงแรมทั้งหมดกี่ปีน้องแฟร์ขาถึงจะจบ
การโรงแรมหลักสูตรจริงๆประมาณสามปีครึ่งครับ
อือฮึแล้วเราก็เรียนตามหลักสูตรเป๊ะเลยหลังจากจบแล้วเนี่ยก็ตั้งใจมุ่งมั่นกลับมาเมืองไทยเลยไหมคะ
แล้วก็ ตามหลักสูตรใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อไม่คิดจะอยู่ที่อื่นเลยครับต้อง
<laughs>
มีที่เดียวที่จะกลับหลังจากเรียนจบก็คือเมืองไทยครับ
อือฮึตอนที่แฟร์เข้ามาเขาแสดงอาการของความจริงจังกับงานให้คุณพ่อคุณแม่อุ่นใจแค่ไหนเชิญคุณพ่อค่ะ
ครับก็ก็ดีฮะแรกๆนี่เขาก็ active มากนะฮะ
อือฮึ
ก็ได้พัฒนาแต่แฟนเขาชอบไปทางพวกเรื่องสิ่งแวดล้อมตอนนั้นแม่เขาเป็นรองนายก แล้วเขาก็ตามแม่ไปไปดูงานบ้างอะไรบ้างเขาเอามาพัฒนาก็พอดีเกี่ยวกับภาวะเนี่ยฮะมันโลกร้อนเลยเขามา
อือฮึ
ดัดแปลงอะไรมาทำสวนออร์แกนิกบ้างอะไรบ้างทำปุ๋ยหมัก ก็ไปศึกษาที่แม่โจ้มาก็เอาวิธีการใหม่ๆเข้ามาใช้
งั้นเหมือนตอนที่แฟร์เข้ามาแรกๆเนี่ยระบบเหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้พร้อมที่จะให้ใช้งานยังไม่มีเลย
นะฮะ ยังไม่มีฮะยังไม่มี
ยังไม่มีเลยใช่ครับ
ครับ
อือฮึ
ทุกอย่างมาจากศูนย์หมด
ได้เรียนรู้อะไรจากการทำงานของทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ดูเหมือนว่าแฟร์จะได้ inspire จากคุณแม่ค่อนข้างเยอะทีเดียว
โอ้โหเยอะจริงๆก็ทั้งคู่อะครับอ่าแต่ว่าคุณพ่ออาจจะเป็นแนวที่พูดน้อยกว่า
อือฮึ อือฮึ
นะครับคุณแม่ก็อาจจะเป็นแนวแนวบู๊มากกว่าคุณพ่อนี่ก็จะเป็นแนวบุญ
อือฮึ
แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยอ่าแรกๆที่ผมมาเนี่ยทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเราต้อง active ตัวเองนะเราต้องพิสูจน์ตัวเองตอนนั้นก็ด้วยความที่เหมือนเหมือนมันมีไฟในตัวครับพี่แหม่มมันก็เลยลุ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 ยทุกอย่างอ่าแต่ตอนหลังเนี่ยเรามาเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเอ้คนก็พูดเยอะว่าจริงๆมันก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอย่าลืมว่าเขามีอย่างหนึ่งที่เราไม่มีคือประสบการณ์ที่เขาทำมาสามสิบปี
อือฮึ
ยี่สิบห้าสามสิบ
ค่ะ
ปีนะครับ
ค่ะ
เอ่อเรามีหนึ่งคือเรามีเรื่องไฟแหละเราไฟแรงแล้วก็เราเป็นคนรุ่นใหม่
อือฮึ
คนเขาพูดกันเยอะเอ๊ะถ้าเราบวกสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้เนี่ยมันจะไปยังไงลองเอาประสบการณ์ของคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยมาเป็นที่ตั้งดีไหมแล้วก็ใช้ใช้
อืม
drive เนี่ย
ใช้แรงเรา
ของเราเพื่อผลักเข้าไปผลักเข้าไปตอนหลังก็
ผลักไป อือฮึ
เห็นคุณพ่อคุณแม่ก็ยังทำงานนะครับ สมัยที่ผมผมเข้าไปบริหารที่แฟร์เฮาส์วิลล่าคุณพ่อคุณแม่เองก็ยังทำงานอยู่แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะสองท่านนี้คือมีแนวทางในการปฏิบัติที่รู้สึกว่า มีทั้งพระเดชและพระคุณ ซึ่งสองอย่างนี้ผมก็ยึดถือมาตลอดว่าพระเดชและพระคุณนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ในการที่จะเข้ามาบริหารจัดการ
อือฮึ
งาน
ตั้งแต่น้องแฟร์เข้ามาจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ
สามปีครึ่งครับ
ค่ะ
สมกับที่คุณแม่รอคอยไหมคะ กับการที่น้องแฟร์มารับช่วงต่อ ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาที่สามปีเท่านั้นเอง
ก็ก็ก็ ก็ดีดีใจอะนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเขาก็เริ่มทำ ทำ ทำจนขยะเหลือ ห้า กิโลนะคะ ขยะ พอน้องแฟร์มาอยู่คุณแม่ก็เริ่มถอย แต่ถามว่าการถอยของคุณแม่เนี่ย โดยนิสัยแล้วเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ได้ถอยเสียทีเดียว คุณแม่ก็ยังไปทะเลาะกับลูกอยู่บ้าง
ยังแอบยังแอบบงการแอบ
ใช่ยังแอบ
เออ
บงการ
แอบ
เออ ยังไป ยังไปทะเลาะกับลูกอยู่บ้างเลย
สั่งงานบนกระดาษ
ต้องบอกว่าต้องเป็นทั้งความภาคภูมิใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือรางวัลทุกรางวัลที่ได้รับ
ค่ะ
คงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในสถานที่แห่งนี้ได้มีพลัง
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่จะผลักดันให้พวกเราเนี่ยทำหน้าที่นี้ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อีกคู่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะน่ารักทีเดียวเพราะว่ามีคุณพ่อใจดีค่ะทุ่มทุนให้ลูกนะคะยี่สิบล้านบาทเพื่อลองผิดลองถูกในการทำธุรกิจเรากำลังพูดถึงน้องกิฟวริษาและคุณตันภาสกรนาทีค่ะ น้องกิฟค่ะพี่หนุ่มอยากอยากรู้ในฐานะที่เป็นลูกของคุณตันโออิชิคุณพ่อเก่งอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงที่ได้เกิดมาเป็นลูกสาวของคุณพ่อ
จริงๆกิฟคิดว่ากิฟภูมิใจในตัวพ่อมากค่ะเพราะว่า
อือฮึ
พ่อเป็นฮีโร่ของกิฟอะค่ะแต่ว่า
อือฮึ
กิฟไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเป็นเหมือนเขาหรือว่าประสบความสำเร็จเหมือนเขานะเป็นความภูมิใจว่าคุณพ่อเราเออมีความคิดดีๆแล้วกิฟก็ปลื้มที่แบบคุณพ่อทำธุรกิจนะแต่ว่าไม่ใช่นักธุรกิจที่แบบคิดแต่ผลกำไรอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่เราชื่นชมในตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ แล้วอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนที่คุณพ่อสำเร็จไหม
อยากประสบความสำเร็จในแบบของตัวเองค่ะอยากเดินทางของตัวเองจริงๆแล้วคุณพ่อก็บอกเนี่ยพ่ออาบน้ำร้อนมาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดในใจแบบก็ป๊าเกิดก่อนก็ต้องอาบก่อนใช่ไหมคะมันก็แบบ
เออเออ
จริงๆแล้วมันน่าจะแบบ อยากเราก็อยากจะทำในแบบของเราอะค่ะ
อยากจะประสบความสำเร็จในแบบที่เราเป็น
ใช่ ในในทางของเราเองไม่ว่าจะเดินช้าหน่อยแบบคดเคี้ยวหน่อยก็ไม่เป็นไรเรามีความภูมิใจมากกว่าค่ะ
แต่อย่างน้อยเราก็มีจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่หลายๆคนอาจจะมองว่าคนที่มีฐานะเนี่ยมักจะเลี้ยงลูกด้วยการใช้เงินคุณพ่อเป็นแบบนั้นไหม
จริงๆแล้วคุณพ่อไม่เคย ให้ตังค์กิฟเลย <laughs> อย่างที่บางทีอะค่ะคือกิฟขอซื้อของอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขามองว่ามันไม่เหมาะสมปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เลย
อือฮึ อ๋อไม่ตามใจเหรอ
ไม่ไม่ตามใจเลยค่ะแล้วก็เขา
อือฮึ
จะบอกกิฟตลอดเลยว่าเงินที่เขาหาได้นะเขาใช้เองแล้วเอาไปบริจาคหมดเลยแล้วก็เธออะอยากหาก็หาเองนะอยากใช้หาเอง
อือฮึ
แล้วก็คิดว่าโอ้ไม่เป็นไรเราใช้น้อยนะแล้วก็หาน้อยๆก็พอ
<laughs> งั้นวิธีการเลี้ยงลูกของคุณตันโออิชิเนี่ยให้อิสระในการเลือกยังไงบ้าง เอาตั้งแต่เริ่มเลือกเรียน
ป๊าป๊ากิฟเนี่ยจะให้กิฟเรียนอะไรก็ได้ อย่างเช่น ตอนที่กิฟเข้ามหาลัยอะค่ะกิฟก็เรียนเรียนศิลปะ
อือฮึ
ก็บอกโทรมาถาม
อือฮึ
สมมติคนอื่นก็จะบอกพ่อให้เรียนด้วยเหรอ ที่บ้านก็ทำธุรกิจนะ แต่จริงๆคือ ป๊าบอกว่าเรียนอะไรก็ได้ที่มีความสุข
อืม
แล้วก็เป็นอย่างนี้กับทุกเรื่องในชีวิต คือคุณจะทำอะไรก็ได้คำแนะนำเดียวก็คือทำอะไรที่คุณมีความสุข แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแค่นั้นเอง
นี่คือสิ่งที่คุณพ่อให้ข้อคิด
ใช่แล้วก็อย่างทางด้านธุรกิจอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยบอกเลยว่าเราต้องกลับมาทำนะอะไรเงี้ยค่ะทำอะไรก็ได้ตามใจแล้วแต่
อือฮึ ด้วยความรักนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลายมาเป็นการให้เรียกว่าเป็นการจัดสรรต้นทุนให้ให้ลูกด้วยเงินถึงยี่สิบล้านมันเริ่มต้นมายังไง
ก็มีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อก็เดินมาบอกเขาว่า เออ ให้ เงินตรงนี้เอาไปทำธุรกิจนะ แต่ว่า ปาไม่ได้จะให้เยอะๆนะ แล้วก็ไม่ได้มีแนวความคิดจะให้เธอเยอะ แล้วก็ไม่ได้จะให้บ่อยด้วยเนี่ย ให้ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เอาไปทำอะไรก็ได้
อืม
วันหนึ่งถ้าเกิด ทำแล้วได้กลับมาเยอะ ค่อยเอามาให้เขาก็ได้ หรือว่า ถ้าถ้าทำแล้วได้กลับมาเยอะ เดี๋ยวเขาจะให้เพิ่มเขาบอกอย่างนี้ แสดงว่ามีหัว
<laughs> น้องกิฟถามคุณพ่อไหมคะว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อถึงมีความคิดแบบนี้
คุณพ่ออธิบายฟังค่ะว่า เหมือนกับว่าครอบครัวคนจีนเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วจะไม่ให้เงินลูกเลย ก็จะเก็บจนวันสุดท้ายวันตายอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ก็ให้ลูก ทีนี้พอให้ไปอ่ะณจุดนั้นอ่ะคือ ก็เขาก็ไม่ได้อยู่สอนลูกแล้ว แล้วก็ลูกก็ไม่รู้จะทำไงกับเงิน
อือฮึ
ก็รักษามันไว้ไม่ได้ เขาก็เลยตัดสินใจให้กิฟตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ให้ไปเจ๊งไปประสบความสำเร็จไปทำอะไรก็ได้ กับเงินก้อนนี้
เอาไปล้มลุกคลุกคลานเอาเองไป่หาประสบการณ์เอาเอง
ใช
คือเงิน ยี่สิบ ล้านถามว่าเยอะไหมสำหรับคนเริ่มต้นมันเยอะมากแล้วถามว่ามันมันสำคัญมันมันสำคัญ แต่ว่าผมไม่ได้ให้ตรงที่ว่ามันเยอะหรือน้อย ผมว่า ก็เหมือนกับสอนลูกยากกว่าสอนคนอื่น
อือฮึ
การที่เราจะบอกอะไรใครสมมติเขาบอกเข้าใจกับทำได้มันคนละเรื่องกัน
ค่ะ
จริงๆน้องคิดผมไม่อยากจะให้เขาทำธุรกิจตอนนี้หรอกจริงๆผมอยากให้เขาไปฝึกงานสามปีแล้วค่อยทำงาน ตอนนี้ด้วยเขาดื้อเด็กเขาป้าป้าหนูตั้งใจหนูทำได้เขาบอกว่าสิบปากไม่เท่ากับตาเห็น
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นร้อยครั้งมันก็ไม่เท่ากับเราประสบด้วยตนเอง
ค่ะ
ก็เลยเอาเงิน ยี่สิบ ล้านถือว่าเยอะไม่เยอะมาก แต่ผมบอกนะคือก้อนเดียวเท่านั้น
อือฮึ
จริงๆแล้วลึกๆผมเนี่ยเขาประสบความสำเร็จผมก็ดีใจ เขาล้มเหลวผมดีใจกว่า เพราะผมอยากให้เขาเจอปัญหาที่เขาข้ามไม่ถึง เพราะว่าเขาเห็นผมประสบความสำเร็จโดยเห็นงานโออิชิเนี่ยประสบความสำเร็จเขาไม่รู้ว่าเบื้องหลังความสำเร็จมีทีมงานเป็นร้อยคน support อยู่บางวันผมเห็นเขากลับมาหน้าตามันเหมือนกับวันนี้ยอดขายหนึ่งล้านบาทอะจริงๆถามว่าเป็นไงลูกเหนื่อยมากวันนี้ขายได้เท่าไหร่
อืม
สี่พันห้าร้อย กิ๊บเคยกลับมาตีห้า ผมถามว่าคลิปกลับมาทำไมดึกเขาบอกว่าไปส่งพนักงานถึงบ้าน ประมาณตีสามกว่าเกือบตีสี่แล้วทำไมถึงตีห้า หมดแรงนอนอยู่ข้างทางเปิดแอร์จอดรถไว้นอนนั่นน่ะคือปัญหาคือคือแบ่งงานไม่เป็นอ่ะคือถ้าคุณทำงานแบบนี้แล้วถามว่าแล้วพรุ่งนี้คุณจะมีแรงทำงานเหรอ
คุณพ่อก็บอกตลอดเวลาว่าอย่า ถ้าเราไม่ยอมแพ้ก็คือยังไม่แพ้ แล้วเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะ ต้องทำได้สิ
อือฮึ
ไม่เป็นไรคราวนี้หมดแล้วก็กู้เอาก็ได้ วันนั้นก็เลยปิด renovate สิบวัน แล้วเราก็เปิดมาเป็นร้านส้มตำแซ่บอีหลี
อือฮึ คุณตันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณอิงด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีน้องเกดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคนสวยโอ้โหนี่คือครบกันทั้งครอบครัวเลยคุณตันทำยังไงถึงทำให้ไม่ไม่มีช่องว่างระหว่างครอบครัวสองครอบครัวเลยดูทุกอย่างมันดูกลมกลืนแล้วก็ดูอย่างอบอุ่น
อ่า ครับผม จริงๆทุกอย่างผมว่าอยู่ที่อยู่ที่น้องคลิปเองด้วยถ้าเกิดน้องคลิปเข้าใจอ่ะ เราไม่มีกำแพงแล้วไม่มีระเบียบอะไรแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมชัดเจนมากเคยเคยเคยครอบครัวเนี่ยเอ่อเราต้องการครอบครัวแล้วครอบครัวเราก็ก็อย่างไม่ต้องการแบ่งอะไรเลยมันก็คือมันก็จะง่ายในการที่ทำให้ทุกคนรักกันไม่ยากนะครับเพราะว่าเวลาไปไหนเราก็ไปด้วยกันเวลาถ้าเรามีโอกาสที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเราก็จะไปด้วยกัน
น้องกิฟล่ะ
คือกิ๊บว่ากิ๊บเป็นคนโชคดีอะค่ะ มากๆเลยอะค่ะ ที่แบบว่าได้เกิดมาในครอบครัวเป็นลูกป๊าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมาเจอน้องๆมาเจอตัวเองที่แบบว่าให้ความอบอุ่นแล้วก็ความเป็นกันเอง แล้วก็ไม่เคยทำให้เรารู้สึกแบบ เป็นส่วนเกินอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้สึกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันมากๆก็ เอ่อความโชคดีเนี้ย จะเป็นคำสัญญาว่าจะดูแลน้องสองคนให้ดีที่สุดละกัน
โอ้ย
<laughs> คือผมก็เคยบอกนะว่าผมอะมีความสุขที่สุดแล้วเพราะว่าชีวิตมันไม่มีอะไรที่มากกว่านี้แล้วถ้าถ้าเราธุรกิจเราเราไม่มีปัญหาแล้วเรายังมีครอบครัวที่รักกันผมว่ามันมันสูงสุดของชีวิตแล้ว
ระวังหล่นนะคะ
กดดันไหมคะที่มีทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เก่งเหลือเกินต้องบอกว่าเก่งจริงๆในช่วงที่ได้รับใช้ได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะคุณพ่อตามเสด็จในทุกที่ที่ท่านเสด็จไหมคะ
ไม่ใช่ทุกที่หรอก เราเป็นองครักษ์ผู้น้อย
ค่ะ
ก็จะตามเสด็จ ใน งานที่เป็น อาทิเช่นการออกพระกำลัง
ว่ายว่ายอยู่มีอยู่วันเขาบอกว่าขึ้นมาซิแล้วก็ถอดห่วงชูชีพปั๊มอายุสี่ขวบนะ โยนลงไปกลางบ่อตรงที่ลึกที่สุด
เอาชูชีพออก
ใช่ตรงที่ลึกที่สุดเลยแล้วก็โยนลงไปยังจำความรู้สึกตัวเองตอนนั้นได้ว่า โอ้โหดำดิ่งลงไปแล้วคิดว่าแย่แน่ๆ